หรือว่าพี่มาร์กอยากจะลองกับหมอปลาของผมพี่เล่นมวยไทยผมเล่นหมอปลา
เฮ้ย
สักกึบสักกึบไหมล่ะพี่
อ่า มาก็ได้ก็ได้มาโอ้ไม่
เดียวก็พอแล้ว
เรือบัตรเอาจริง
ว่า skin นี้ก็โอเคนะพี่พี่มาร์กลองเล่นดู
โอ้โห โอ้เก็บมาแล้ว มา
มาเลยครับผม
มาเลยมาเลยพี่มาเลยโดนแน่เกมเนี้ย ไป <laughs> ข้าน้อยขอคารวะท่านอาจารย์ โดนละเกมเนี้ย
นี่ครับมัดเลยก่อน
อันนี้ผมให้ก่อนเลยคือแบบลองไอ้นี่ไงลองเชิงเฉยๆเมื่อกี้ผมต่อให้ก่อน โดนไปก่อนหมัดหนึ่ง เย้ยเอ้ยเอ้ย คิดจะต่อกรกับหมอปลาแน่ใจแล้วเหรอ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย เฮ้ย นี่ไปก่อนสวนพี่สวนไปก่อนใจเย็นพี่ใจเย็นพี่ผมว่า เอ
<laughs>
ออะไรอะไรอะไรเอาโดนนะ คือแบบมันต่างพี่เชิงเราพี่ใช่ไหม
ใช่ใช่
เชิงมูเรามันต่าง โอ้พี่อยู่บนผมอยู่ล่างแล้วกันอุ้ย เฮ้ยทำไมพี่พี่ต่อยเจ็บจังวะพี่ เฮ้ย พี่ต่อยเจ็บจังโปปะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยแน่แน่แน่จะฟิกใส่ผมมาดิโดจะฟิกใส่ผมมาดิผมรู้ผมรู้
เอ้ ย
โดโด เอานี้ออกก่อนเอ๊ะเอาออกแล้ว <coughs> ผมรู้เชิงแล้วลูกเพจผมรู้เชิงแล้วเมื่อกี้ผมลองเฉย โดนแล้วโดนเล่นแล้ว อีนี่เอาแล้วหมัดหนึ่งเป็นยังไงล่ะพี่หมัดวันพานเป็นไงครับ
อุ้ยเอาว่ะ
เออ เอาไปก่อนอีกสองหมัดนี่นี่ฝากไว้ก่อนฝากไว้ก่อน อุ้ย อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยแลกๆกันไปพี่แลกๆกันไปก่อน
แรกๆกันไปรอก่อนครับใจเย็น
ครับเดี๋ยวไว้ก่อนครับ โอ้ยคลิป วิ มีโคด้วยอ่ะอุ้ยมีจิ้วจิ้วด้วยเกินไปมุ้ย นี่นี่
ต้องขอของแบบกิจก่อนเลยถ้าเงี้ย
อะไรอ่ะพี่อะไรอ่ะคือของอะไรอ่ะพี่พี่โอ้พี่ตุ้มเลยพี่พี่ตุ้มอ่ะ
เพิ่งไป เพิ่งไปเพิ่งไปดึกๆกับกิจมา
บอกอีกด้วยดิ โอ้ไม่บอกอีกเลย จิ้วไปก่อนจิ้วไปก่อน
เฮ้ยมีเม็ดด้วย
จิ้วไปก่อนโอ้โหงานเข้าแล้ว แล้วว่ะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย พี่มาร์คพี่มาร์คช่วงนี้เป็นไงมั่งพี่
ก็ดีครับก็ดีครับ
ช่วงนี้พี่เป็นไงมั่งสบายดีไหมพี่
ก็ยังดีอยู่ครับ
ยังดีอยู่ใช่ไหมพี่ถ้าแล้วพี่แบบ
เอ้ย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 
เอ๊ะ ว่าคือคือแบบคือแบบไอ้นี่ไงผมแบบ
นี่ไง
เอฟ ซี พี่นานแล้วไงผมโอ้โหนานๆทีผมจะได้เล่นกับพี่ทีเอ้ย
อ๋อ เอ้ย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 
คือแบบผมเลยอยากถามไงว่าแบบเออพี่ช่วงนี้เป็นไงบ้างหลังจากที่พี่หายแข่งมาพี่ทำอะไรอยู่บ้าง
อ๋อ สบายดีครับสบายดีครับผมก็ทำคอนเทนต์เรื่อยๆครับผม
โอเคพี่ โอเคครับทำคอนเทนต์เรื่อยๆใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ใช่เอ้ยเอ้ย
แล้วแล้วแล้วปกติพี่พี่ไลฟ์กี่โมงบ้างอะ
ไลฟ์ประมาณสองสามทุ่มครับ
โอเคครับสองสามทุ่มนะฮะทุกวันไหมพี่ทุกวันไหม
แทบจะครับยกเว้นน่าจะวันเสาร์อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าวันเสาร์อาทิตย์มีเบ็ดมีทำขนมนิดหน่อยครับ
อ๋อแล้วแล้วพี่แบบอะไรนะ พูดอะไรลืมปะเนี่ยเว้ยต่อยอย่าลืมปะเนี่ยพี่เว้ย
นี่ไง อุ้ยมันอึดอัดจังวะเนี่ยไอ้ยออกของเหมือนกันเลยนี่นะ
ไม่ได้วะ ได้วะ เอาพี่พี่ชื่อเรื่องในเนตรวงแหวนไหม
เรื่องโรงแหวน ไอ้กระจกเงาหมื่นบุพานะ
พี่ชื่อเรื่องในถ้า ใช่ถ้าพี่ชื่อเรื่อง ถ้าพี่ชื่อเรื่องใน เอ๊ะอุ้ย โอ้โห โอ้ my god ทำก่อนทำก่อน อย่าพี่อย่าอย่าครับอย่าครับ
เอ้ยเอ้ยใช่เหรอเนี่ย
อ้าผมไม่ลองเฉยๆเมื่อกี้
ใช่เหรอเนี่ยเอ้ยก็เจ็บอยู่นะ
<laughs> มาแล้วมาแล้วโดนไปก่อนพี่โดนไปก่อนเอ้ย
จะมันยากจังวะ
เฮ้ย
นี่ว่าของมันคล้ายๆกันเลยเนี่ย
เฮ้ยทำไมเงินผมตามเยอะจังวะเนี่ย
ไม่ไม่ลาดคีบเลยไม่ลาดคีบเลย
เกมบั๊กเปล่าเนี่ย คือคือไอ้อันอันนี้อันนี้คือแบบผมผมอยากถามจริงนะพี่จริงจังเลยนะคือถ้าเรารัดคลิปแล้วแบบเราจะได้เงินเพิ่มขึ้นจริงๆใช่ไหมพี่
ได้ครับ เยอะเยอะขึ้นเยอะครับในหมวดหนึ่งหนึ่งยิ่งเยอะครับ
อ๋อ อ๋อโอเคพี่อันนี้นะ
เพิ่งไปโดนเพิ่งไปโดนเพิ่งไปโดนกิดมาเหมือนกันได้ first blood แต่เงินตามพันสองอ่ะ
อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เองอุ้ย เฮ้ยพี่จะต่อยเลยผมเนี่ย <laughs> ไม่ไหวแล้ว
เอ้ย
ว้า
เอ้ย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 
โอ้ต่อยผมเป็นลูกเลย นืดจัดๆเลยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว ต้องลานทีมนะเราต้องรัดนะครับผม
นี่นี่ได้ได้เคล็ดลับแล้วไปตบรีมิกต่อ
เกินไปเปล่าวะ ใช่พี่นี่คือเคสลับเลย เอาละรัดบ่อยๆเลยโดนแล้วพี่โดนแล้วบอกให้ อุ้ย
นี่เงินห่างกันพันหนึ่งแล้วเห็นไหม
ไป ชาลิงกันเนตรวงแหวนทำงาน <laughs>
ต่อยไม่เข้าแล้วดูดิ
ทำไมมันติดป้อมอย่างเดียวเลยวะผมเนี่ย เอางี้ไหมพี่ลองหลับตาสักสิบวิไหมพี่
<laughs>
คือแบบเผื่อผมจะออกจากป้อมบ้างอะไรอย่างงี้
ไม่ได้ไม่ได้ได้กดแล้วต้องเอาให้สุดจังหวะนี้เอ้ยเอ้ยเกือบ
เอานะพี่โดมผมเล่นนะผมมานะ อะไรครับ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  นี่นี่หกร้อยนะฝากไว้ก่อนนะฝากไว้ก่อน
อุ้ยเอา
เอ๊ะ ผมว่าผมไหวอยู่
ศึกตัดสินแรดมันก็จะนานๆหน่อย
ไอ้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 
อุ้ยอติยิงคลิปแล้วเนี่ย
ไอ้ผมรู้แล้วไงผมรู้เทคนิคแล้วไงพี่โดนผมแล้วโดนผมแล้ว
นี่เคลียร์ให้หมดเคลียร์ให้หมด
เอาละเอ้ยผมดันแล้วเอาละตาผมดันแล้วโดนแล้วพี่เกมเนี้ย ตัวเลตัวเลพี่ตัวเล นี่นี่ผมคือฮีโร่ผมจะแพ้ได้ยังไงผมถามก่อนเอาปากกามาวงอุ้ย เอ้ยเอ้ย อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยโอ้โห
อุ้ย ยังยังหรอกพี่ยังยังมันเป็นไอ้นี่ไง
skill หนึ่งพอดีด้วย
ในวงแหวนในวงแหวนไงโอเคผมรู้แล้วว่าแบบต้องอติเมื่อกี้
<laughs>
เอาไว้ก่อนเมื่อกี้
ต่อยกันไปก่อนต่อยกันไปก่อน
อุ้ย อย่าตื่นเต้นครับอย่าตื่นเต้นครับอย่าตื่นเต้นครับผมอะอย่าตื่นเต้นอย่าตื่นเต้นครับ
โอ้ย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 
เอ๊ะเอ๊ะ เป็นไงเจ็บไหมพี่เจ็บไหม ต่อยคนอื่นมาเยอะต้องโดนกลับบ้าง
เงิน เงินมันก็พอๆกันเลยเนี่ย ตรงนี้ละเคล็ดลับเคล็ดลับของคน
เคล็ดลับหลักวิชา นี่ดิโอ้ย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  ครับเย็นไปครับเย็นไปครับ อี ผมได้คนเนี้ยนี่ดิตีดิเอาไปก่อนพี่เอาไปก่อนครับเอาไปก่อนครับ
อ่าถอยแล้วถอยแล้วจู้
ครับเอาก่อนเลยครับ เดี๋ยวผมถามอาจารย์ผมก่อน ลูกเพจ ชิ้นสุดท้ายออกอะไรลูกเพจเอาจากการพี่มีมาร์กอะ ออกอะไรบอกมา ต้องกำลาพี่มาร์กหน่อยแล้วช็อตนี้ เอาโบกลิบเอาโบกลิบเอาโบกลิบแน่นอนช็อตเนี้ยใช่ป่ะเออโอเคโอเค จัดไปจัดไปครับจัดไป อี ออกทารอนออกเกมโอ้ยแต่ละคนมันก็เกินไป
เฮ้ยมาต่อยป้อมอย่างนี้เลยเหรอเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อย่างนี้อย่างนี้ไม่ได้มันพลาดไม่ได้มันพลาดไม่ได้
โอ้ยไปหมดแล้วครับผมกิฟ
ถ้าผมมานะ โอ้ย โอ้ย อ้าวอ้าว โดนแล้วนะพี่โดนแล้วอย่างนี้ โดนแล้วพี่บาร์กเออ
ตายปะเนี่ย
เฮ้ยยังหรอกพี่ยังยังไอ้เหนียวเกือบแล้วพี่ตกใจเลยเมื่อกี้ตื่นเต้นเลย
มันก็ด่าอยู่นะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่กลับบ้านเหรอเนี่ย
เฮ้ยยังเข้าแล้ววะยังเข้าแล้ววะ ไม่ ว้ายบอมผม เอ๊ะผมว่าผมก็เคลียร์คลิปก่อนนะ เกมบั๊กอีกแล้วเกมบั๊กอีกแล้ว เกมบั๊กอีกแล้ว อุ้ย อุ้ย
ทึบทึบทึบ
โอ้ย
คีบเริ่มเยอะแล้วคีบเริ่มมาเพียบเลยเนี่ย
<laughs> เฮ้ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้ว มาแล้ว เอางี้ดีกว่าพี่เดี๋ยวสิบห้านาทีเดี๋ยวสิบห้านาทีปุ๊บเดี๋ยวเราแบบยืนกลางบุกกันหนึ่งหนึ่งเลยพี่โอเคไหม
ขายของ ได้ได้ได้
ได้เลยพี่ตัวเดียวเลยตัวเดียวจบเลย
ไม่งั้นมันไม่จบแล้วดิ
ระหว่างผม ใช่พี่
เชิงเชิงกันไปเชิงกันมาเนี่ย
ผมจัดเลยเกมเนี้ย
นี่มีเม็ดมะยมลงมาก่อนด้วยอ่ะเนี่ย
ใช่พี่ผมเอามาตอดไว้
เป็นไงบ้างพี่คู่นี้เป็นไงบ้าง
ตึงอยู่พี่ตึงอยู่เลยตึงเลย
นี่คู่ผม
ตึงเลยสมแล้วที่ที่เป็นที่เป็นไอเนี่ยคู่ต่อสู้อันดับหนึ่งในใจ
ขาด
เฮ้ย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 โอ้ยพี่มิกโอ้พี่มิกมาผมจะตายเลยเนี่ยโอ
ลอยมา
ตาย้แล้วจ้า
พี่มิก พี่มิกชวนคุยโอ้โหตายเลย
เฮ้ยเหรอจะเป็นไงบ้างพี่มาร์คคู่ผมขาดลอยนะ
ขาดลอยครับ
ดี
ขาดลอยครับผมอะผมบอกให้
โอ้ โห report ครับ report แบบนี้ report ครับ ตายเลย
เรียบร้อยครับผม
ปัดโท จบเลยจบเลยสมาธิผมตั้งมาตั้งนาน
<laughs>
บ้าเร็วบ้าเร็ว
ขาดลอยนี่คือใครขาดลอยบิ๊กใครขาดลอย
นี่ไม่เป็นไร
ผมแพ้
ดีนะ
<laughs>
สามศูนย์คูณสวัสดิ์
ยังดีนะพี่มิกยังดีนะ ยังดีนะพี่มิกที่ผมมีไอ้นี่อยู่อะชุดสุกล้นจออยู่อะพี่ไม่งั้นพี่โดนผมแล้ว
<laughs>